สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่ง ญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับ sumitomo sh หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดหก โอ้โห สิ่งที่น่าสนใจคือต้นตะเคียนยักษ์พี่น้อง กำลังจะล้มต้นตะเคียนยักษ์ร้อยกว่าปี คือว่าย้ายไปอยู่วัดพี่น้อง เดินขุดรอบๆขุดไปเป็นสองเมตรแล้วนะ ยังกดไม่ลงครับยังกดไม่ลงนี่ครับต้น จัดมาก เออสิบสามตันครึ่งครับ ซี เจ เจ เค เจ็ด วี คายาบ้า ประกอบอินโดนีเซีย ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ลูกเพ ต้องเอา ต้องควานรอบๆนะครับ เอาอีกครับให้ลึก เก้าสิบห้าพลังม้า ว่าต้นใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่พี่น้อง สามคนโอบนะ แล้วก็สูงจัดครับนะ นี่โอ้ น่าจะรากแก้วลึกนะ ค่อยๆครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ในวัด ค่อยๆโอ้รากแก้วจะรากแก้วลึกครับ รากข้างๆนี่ไม่เท่าไหร่ โอ้ ดึงกระดกเลยครับนะ ดินทรายสวยมากครับนะ ค่อยๆล้วงพี่น้อง ล้วงลึกเข้าไป โอ้ไม่ง่ายนะ เพราะต้นใหญ่ ต้องเอาสองร้อยเนี่ย เดี๋ยวต้องขุดลึกๆครับรอบๆ ต้นนี่ ตรงดิ่งเลยพี่น้องนะ อ๋อเอากิ่งออกก่อน เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนครับ นี่ ควานรอบแล้วครับ โอ้ ต้องลึกกว่านี้ครับ โอ้ สะออนดินทราย นี่ครับ ที่น่าจะเป็นตะเคียนป่านะ แต่ดินนี่ <laughs> สุดยอดจริงครับ ขุดไปสองเมตรยังทรายแดงโล่เลยครับอ่ะ โอ้สุดลูกหูลูกตาเลยน้องเนี่ย อาจจะมีผึ้งอยู่นะไม่มีผึ้งอยู่นะ อ่ะ หวานไปเรื่อยๆครับ ไม่ค่อยกล้าจะอยู่ใกล้เท่าไหร่พี่น้อง อ่ะเดินรอบๆ ว่าต้นใหญ่ก็จะรากเยอะ ค่อยๆก่อนครับ เออดินนี่ ต้องล้วงลึกครับ เอาเริ่มเจอดินแข็งไหม ก็ได้ขอขมาลาโทษแล้วก็จุดธูปบอกแล้วเจ้าที่เจ้าทางครับนะ มีลมมาเป็นช่วงๆพี่น้อง โอ้แล้วก็มี อ่า ยอดต้นตะเคียนหล่นมาเป็นช่วงๆครับ ดอกฮะดอกนะ ดูอีกมุมหนึ่งครับ โอ้แกเดินสามรอบแล้วนะ จัดมากครับ ต้นใหญ่ ตะเคียนนาหรือว่าตะเคียนป่า เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ต้องค่อยๆครับ เก้าสิบห้าพลังมาวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที สี่ เจ เจ ประกอบอินโดนีเซียครับ ค่าตัวนี่ สามล้านมีทอนครับ สำหรับร้อยสามสิบ อ่ะ ต้องรอต้องต้องรอ มีสองต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องสองต้นนะ นั่นก็ใหญ่เหมือนกันครับ นี่ครับแฝดเลย ตะเคียนแฝดเลยครับนะ โอ้ นี่ ใหญ่ทั้งคู่ครับ ก็ให้ไปอยู่วัดครับนะย้ายไปอยู่วัด นี่ โอ้ร้อยกว่าปีครับ ควานลึกเลยนะ ยังล้มไม่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้องอ่ะ ดูความสามารถพิเศษของเจ้าร้อยสามสิบ ขีดหกเนี่ย ต้องลงลึกๆครับ ร้อยปีนี่รากไม่ใช่น้อยนะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ